อัพเลเวลความสนุกกับ สิบสอง หนุ่ม Pit Babe The Series กับภารกิจสุดท้าทาย อยู่แต่บ้านมันไม่ฟินเลยชวนกันไปมันนอกบ้านเตรียมแพ็คกระเป๋าไปสนุกพร้อมกัน กับการกลับมาอีกครั้งของ Boy Journey รายการวาไรตี้สุดป่วนชวนอมยิ้มที่จะพาผู้ชมไปรู้จักกับตัวตนที่แท้จริงของเหล่านักแสดงนำจาก PIT BABE The Series ทั้ง สิบสอง คนพาเวลนเรศ ภูกฤติน สายลับเหมวิทย์ พลธนพล ณัฐสุพนัท ปิงโอบนิธิ กาฟิลพันทัศน์ เบนซ์อัตนิน ไมเคิลเกียรติศักดิ์ ท็อปเทนสุภกร ลีอัศรี และป๊อปภัทรพลเพื่อให้ทุกคนได้ตกหลุมรักพวกเขาแบบไม่รู้ตัว โดยซีซั่นแรกนั้นประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามด้วยยอดผู้ชมออนไลน์เกือบ ยี่สิบ ล้านวิว และเพื่อต้อนรับการกลับมาของ PIT BABE The Series สอง ที่จะได้พบกันในอีกไม่ช้า CHANGE สองห้าหกหนึ่ง เลยขออัพเลเวลความฟินด้วย Boy Journey Outing ฟินนอกบ้าน จัดเต็มความสนุกตลอดทั้ง สิบสาม อี พี กับภารกิจหลากหลายชวนท้าทายยิ่งกว่าที่ผ่านมา สำหรับรายการ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้าน ผู้ชมจะได้เห็นหนุ่มๆทั้ง สิบสอง คนออกไป outing กันในสถานที่ต่างๆ ทั้งขึ้นเขาเข้าป่าลงทะเล มาแบบครบทุก location สุดท้าทายและร่วมกันทำกิจกรรมผ่าน challenge ที่หลากหลายสุดๆ เต็มไปด้วยความอึ้งและคาดไม่ถึงตลอดทั้งซีซั่น ซึ่งในแต่ละภารกิจนั้นทั้ง สิบสอง คนต้องแข่งขันกันด้วยเกมที่ทั้งโหดมันฮาและความฟินจิ้นที่มาพร้อมกับกติกาสุดเซอร์ไพรส์ โดยในแต่ละ challenge นั้นทั้ง สิบสอง หนุ่มต้องเก็บคะแนนสะสมสำหรับตัวเองและเมื่อจบการ outing แล้วใครที่คว้าคะแนนไปมากที่สุดก็จะคว้าตำแหน่ง เอ็ม วี พี ไปครองงานนี้ทุกคนจึงต้องทุ่มสุดตัวแบบไม่มีใครยอมใครจริงๆ เปิดมาใน อี พี หนึ่ง ทริปแรกก็เต็มที่สุดๆ โดยเฉพาะภู เพราะ เอฟ แรกนี้ไปกันที่เมืองพัทยาถิ่นบ้านเกิดของภูกฤตินนั่นเอง ทั้งภูและพาเวลเลยขอเปิดรายการมาแบบเหนือเมฆลอยมากับ parasailing งานนี้พาเวลบอกว่าเราสองคนไปเดทกันในที่สูง อีกทั้งหนุ่มๆแต่ละคู่ก็เปิดตัวกันแบบไม่ธรรมดาเรียกว่าไม่ยอมแพ้กันเลยบ้างก็เท่ บ้างก็ cool บ้างก็ขำไม่ให้เสียชื่อหนุ่ม PIT Babe เลยแม้แต่คู่เดียวนอกจากเกมการแข่งขันสุดโหดแล้วหนุ่มๆทั้ง สิบสอง คนยังต้องระวังซองแดงที่จะมาพร้อมกับคำสั่งพิเศษให้ชวนตื่นเต้นตลอดเวลา ซึ่งซองแดงซองแรกก็ทำเอาทุกคนเหวอไปตามๆกัน ก่อนที่จะไปสนุกแบบเต็มๆกับการแข่งขันไตรกีฬาทางน้ำแบบฉบับรายการ Boy Journey ที่ชวนท้าทายตลอดทุกด่านแต่หนุ่มคนไหนจะต้องแข่งขันเกมอะไรแล้วใครจะชนะต้องห้ามพลาดกับรายการ Boy Journey Outing ฟินนอกบ้านทั้ง สิบสาม เอฟ ที่ผู้ชมจะได้สัมผัสความน่ารักแบบเป็นธรรมชาติและตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนทำให้ได้รู้จักและรักพวกเขามากขึ้นกว่าเดิมแน่นอน พร้อมเสิร์ฟโมเมนต์สุดฟินชวนให้จิ้นกันตลอดทั้งซีซั่นงานนี้รับรองว่าทั้งสนุกมันฮาและซาบซึ้งเสียน้ำตาอย่างแน่นอน เริ่มออกเดินทางไป outing แบบฟินๆด้วยกันตอนแรกวันศุกร์ที่วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้และทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ อาร์ อี อาร์ ยู เอ็น ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ Unlimited World ทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที Facebook PIT BABE The Series C H A N G E สองห้าหกหนึ่ง YouTube Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด